สวัสดีค่ะ รถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ YouTube อีโบบ้าด้วยค่ะ วันนี้ Dimension เข้าใหม่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ รอวันที่เจ็ด เจ็ดมิถุนายนนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะซื้อขายกันได้แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ค่ะ ดาวสี่หมื่นห้าพัน ค่ะใครที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทกันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก ตัวนี้นะคะ Honda Civic Dimension เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม นะคะ น้ำมันล้วนค่ะ เครื่องเดิม ดี สิบเจ็ด นะคะ ภายในเบาะหนังเดิมๆเลยภายในสวยนะคะ พวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยซิ่งนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เดิมๆเลย ใครที่สนใจรถสไตล์นี้นะคะ Honda Civic Dimension นะคะ รอเก็บงานนะคะ พร้อมขายวันที่เจ็ดนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยค่ะ รถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้ค่ะ ออกได้จริงค่ะ ใครที่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมกับฟังเสียงเครื่องนะคะ สามารถโทรวิดีโอคอลมาคุยกันได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เครื่อง ดี สิบเจ็ด นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขับสบายๆเลยขับทางไกลได้สบายเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เครื่องเกียร์ดีอยู่แล้วค่ะ ทางเรามีรับประกันให้นะคะ รถทุกคันรับประกัน หนึ่งพัน กิโลนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ รถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้นะคะ ออกได้จริงชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ